การไม่ให้คือการให้นบีบอกเอาไว้ว่าพวกท่านทั้งหลายจงขอดุอาโดยที่พวกท่านมั่นใจว่าอัลลอฮ์จะตอบรับ บางคนขออัลลอฮ์เผื่ออัลลอฮ์จะรับ อย่าอย่าขอโดยเผื่ออัลลอฮ์จะรับ มันสะท้อนถึงเราไม่ยะกีนต่ออัลลอฮ์เพียงแต่ว่าการรับของอัลลอฮ์มันไม่เหมือนกับการรับของเรา บางครั้งพระองค์ให้เดี๋ยวนั้น บางครั้งพระองค์เอาวิงเอาไว้ในเวลาที่เหมาะสม บางครั้งอัลลอฮ์เปลี่ยนในสิ่งที่ดีกว่า ไม่ให้อันนี้แต่ให้อีกอันหนึ่งการไม่ให้คือการให้ ฉันขออันเนี้ยมันต้องได้อันนี้สิ ลูกเราป๋าขออีโต้เล่นหน่อย ถามว่าเราให้ไหมไม่ให้หรอกมะขอที่ช็อตเล่นหน่อยให้ไหมการไม่ให้คือการให้ความปลอดภัยกับเขาการที่เราไม่ได้อันนั้นมันอาจจะเป็นเหตุทำให้เราหลงระเริงลืมอัลลอฮ์ก็ได้ ขายที่นี้ได้รวยไม่รู้เรื่องเลยเอาไหมรวยแบบไม่รู้เรื่อง คุยก็ไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องบ้า <laughs> แล้วนบีเนี่ยมีบางดูอาเจ็ดแปดปีกว่าอัลลอฮ์จะรับ แล้วเราใครนบีละหมาดขนาดไหนแล้วเราบางครั้งนบีก็ไม่ได้ตามที่นบีต้องการ เพียงแต่การรีฎอยินดีบางครั้งที่อัลลอฮ์ไม่ให้ตอนนี้ไม่ให้วันข้างหน้าอัลลอฮ์เตรียมสิ่งที่ยิ่งใหญ่เอาไว้